สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของ verb นะ verb เป็นเรื่องใหญ่เพื่อนๆขานะในกลุ่มกลุ่มใหญ่แล้วกันนะ คือไม่จบสักทีนะ อันนี้คืออ่านายก็เอามาจากในหนังสือ Form i Fokus Del A เพื่อนๆขาคลิปนี้ก็จะเป็นของอ่า Systemet ก็คือเหมือนกับระบบนะ แต่แต่นี่คือเริ่มจากอ่า presens ก็คือปัจจุบันนะ ก็คือ nu นั่นเองนะ nutid นั่นเองนะ nu ปัจจุบันเนาะเขาก็แบ่งเป็น nu กับ då นะ nu nu คือปัจจุบัน då ก็คืออดีตนะเพื่อนขาเนาะอันนี้คือเหมือนกับนั้นก็คือตอนอ่าเรื่องของ verb ก็คือเหมือนน่าจะมีเลยนะแต่คืออันนี้คือมันจะเข้าลึกไปอีกนิดหนึ่งนั่นเองเพื่อนขานะก็จะอ่าพูดเรื่องของ presens systemet ก็คือระบบของอ่าปัจจุบันนั่นเองนะระบบของปัจจุบันนั่นเองนะคือแปลแปลก็คือแปลยากเลยกันนะแปลยากตามตัวนะ present ก็คือปัจจุบันเนาะอ่า systemet ก็คือระบบหรือเปล่าไม่รู้อืมประมาณนั้นแหละ Så här uttrycker man tempus som har relation till nu ก็คือเหมือนกับความสัมพันธ์นะเรามาดูความสัมพันธ์ของอ่าเรื่องของเวลาของปัจจุบันนั่นเองเพื่อนขาความสัมพันธ์นะว่ามันเขาจะอ่าใช้อะไรบ้างนะเพื่อนขาเนาะอ่าดูตัวอย่างเลยนะคือ nu nu ก็คือปัจจุบันนะ nu นะก็จะ nu ก็คือแน่นอนก็ก็คือจะอยู่ในอ่าเขาเรียกอะไรในกลุ่มของอ่า verb ที่อยู่ในรูปของอ่า present นั่นเองนะรูปแบบของ present คือ nu ปัจจุบันนะคือลงท้ายด้วยตัว r r r นะเพื่อนขานะลงท้ายตัว r นะและอ่าและมันก็จะอ่ามี perfect ด้วยนะเพื่อนกับ perfect คืออะไร perfect perfect ก็คืออ่า har บวกกับ supinum supinum คืออะไร supinum ก็คือคำกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว t เพื่อนขานะ har บวกกับ supinum ก็จะเรียกว่า perfect perfect ก็คือจะใช้รวมอ่ากับอ่าเขาเรียกรวมอยู่ในรูปแบบของ present systemet นะครับเพื่อนขาคือจริงๆแล้วคืออ่า perfect เนี่ยมันเป็นอ่าอะไรที่เขาเรียกอะไรมันเป็นอ่าอดีตนะที่จริงอ่ะมันเป็นอดีตนะมันเป็นอดีตที่ไม่ระบุเวลาชัดเจนแต่มันจะเขียนอยู่ในรูปแบบของ nutid นะเพื่อนขาเนาะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวนั้นจะมาอธิบายอีกทีถ้าเราเป็น dåtid เราจะใช้อะไรเดี๋ยวก็คือมันจะใช้อีกตัวหนึ่งเพื่อนขาเนาะแต่ถ้าเป็น perfect แต่แต่ถ้าเป็น perfect เราจะใช้เขียนรวมกันในรูปของ nu เอาพูดง่ายๆคือถ้า perfect เราเขียนในรวมในประโยคกับอ่า present ได้นั่นเองเพื่อนขาไม่ผิดนะแต่ถ้าเราเอาอ่า อ่า present ไปรวมกับอ่าเขาเรียกในประโยคนะมีทั้ง present มีทั้ง preteritum เนี่ยผิดนะเพื่อนขาเพราะว่ามันมันก็เรียกเวลาไม่เหมือนกันนะคือเราอย่าเอาไปรวมอย่าเอาไปปนกันนั่นเองนะอย่าเอาไปปนในประโยคเดียวกันนั่นเองนะหรือว่าในเนื้อเรื่องเดียวกันนะหรือว่าในอ่ะวรรคเดียวกันนั่นเองเนาะเออนะพูดยากอธิบายยากนะบางทีแต่ให้จำไว้ว่าคือ nutid เนี่ยคือสามารถเขียนในรูปของอ่า perfect present แล้วก็ futurum นะ futurum ก็คืออะไร futurum ก็คืออ่าอนาคตนั่นเองเพื่อนๆขาอนาคตนะเพื่อนขา futurum อนาคตคือสามอย่างนี้มันจะอยู่ในอ่า system คือแบบว่าระบบเดียวกันก็คือ Presenssystemet นั่นเองนะ nutid อืมอธิบายเองก็งงเองเหมือนกันบางทีก็ อ้าวมาดูข้อที่หนึ่งนะ Det som händer nu står i present ก็คือเออนี่คือไม่ต้องอธิบายเยอะก็คืออ่าถ้าเป็นปัจจุบันคือเราจะใช้ present อ่า present คือคำกริยาที่ลงท้ายตัว r นั่นเองนะยกตัวอย่าง Jag bor i Malmö คือตอนนี้ฉันอยู่ที่มัลเมอ Vi studerar svenska คือ vi คือพวกเราเนี่ยกำลังเรียนภาษาสวีเดนนะเห็นไหมลงท้ายตัว r นะ r เป็นปัญหาเนาะ และอีกอย่างหนึ่งที่เราใช้ในรูปแบบของ present ได้ก็คือสิ่งนั้นที่เป็นเรื่องทั่วไปที่ทุกคนรู้เราจะใช้ศัพท์เกี่ยวกับ present และสิ่งไหนที่เราทำเป็นประจำเป็นนิสัยเนี่ยเราจะใช้ present ได้ด้วยนะครับท่านขายกตัวอย่างเช่น Det snöar i Sverige på vinter ก็คือ หิมะตกหน้าหนาวเออทุกคนรู้อยู่แล้วคืออันนี้คือเป็น allmän ก็คืออันนี้คือเราจะใช้ present เนาะและก็ jag dricker kaffe på morgonen ก็คือฉันเนี่ยดื่มกาแฟตอนเช้าทุกวันนั่นเองเป็นนิสัยก็จะใช้ในรูปของ present นะครับเพื่อนๆขาเดี๋ยวเรามาต่อกันในอีกนิดนะคะ โอเคเรามาต่อในส่วนที่สองส่วนที่สองก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า perfect นะ perfect ก็จะแบ่งย่อยออกเป็นอ่า perfect ก็คือสิ่งไหนที่มาจากอ่าเขาเรียก มาจาก före nu ก็คือก่อนหน้าปัจจุบันนะก่อนหน้าปัจจุบันและก็ยังดำเนินการต่อมาจนถึงปัจจุบันนะสิ่งนั้นก็คือเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่าเป็นอดีตนะเป็นอดีตนะที่จริงเป็นอดีต ที่ที่ยังคงดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันนะอันดับแรกนะและก็อันดับที่สองคือเป็นอดีตที่จบสิ้นไปแล้วนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดู <laughs> เดี๋ยวเรามาดูอันดับแรกก่อนคือ före nu och fortsätter nu stå i ก็คือ fortsätter คือดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะในรูปแบบของ perfect นะ perfect ก็คือ har บวก supinum นะ อย่างเช่นตัวอย่าง Jag har bott i Malmö sedan อ่า nittonhundraåttioåtta ก็คือฉันเนี่ยได้อาศัยอยู่ที่มัลเมอร์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และตอนนี้ก็ยังอาศัยอยู่ที่มัลเมอร์นะก็คือมันอ่าเขาเรียกอะไรมันอ่าอ่า hänger ihop ก็คือมันสัมพันธ์กับไอ้นี่นะคืออ่าเขาเรียกยกตัวอย่างมันสัมพันธ์กันนะนั่นเองนะเพื่อนขาเนาะ แล้วก็ตัวอย่างที่สองก็ Vi har studerat svenska i två månader nu ก็คือ เราเนี่ยได้เรียนภาษาสวีเดนเนี่ยคือมาสองเดือนแล้วแต่ตอนนี้คือยังเรียนอยู่นั่นเองนะเพื่อนขาคือสิ่งไหนที่มันเป็นอดีตที่ยังคงดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันนะคือเราจะใช้ perfect นะอันนี้ในกรณีแรก ในกรณีที่สองที่เราใช้ perfect คือกรณีนั้นคือ อ่าเราได้อ่าเหตุการณ์นั้นคือได้จบสิ้นไปแล้วนั่นเองนะเป็นอดีตที่จบสิ้นไปแล้วนั่นเองนะเพื่อนขาเนาะแต่ไม่ระบุเวลาชัดเจนเนาะ perfect เนาะ ยกยกตัวอย่างนะ Jag har bott i Paris i två månader ก็คือฉันเนี่ยได้อาศัยอยู่ที่ปารีสเมื่อสองเดือนที่แล้วนะแต่คือก็คือแบบว่าคือไม่ได้อาศัยอยู่แล้วนะคือตอนนี้คืออาศัยมาอยู่ที่มัลเมอร์แทนนั่นเองนะคือมันเหตุการณ์มันจบสิ้นไปแล้วนะเหตุการณ์มันจบสิ้นไปแล้วคือไม่ได้อาศัยอยู่ที่ปารีสแล้วนั่นเองนะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คืออีกตัวอย่างก็คือ Jag har studerat spanska ก็คือ ฉันเนี่ยได้เรียนภาษาสเปนไปแล้วนะคือจบสิ้นไปแล้วนั่นเองเราจะใช้ har ด้วยนะครับว่าหรือว่า perfect นั่นเองนะ har บวก supinum ก็คือ perfect นะครับเพื่อนขา อ่าอันนี้คือเขาเรียกอะไรล่ะ Man vet inte exakt när ก็คือ perfect เนี่ยถ้าเราใช้ perfect คือเราไม่ระบุเวลาชัดเจนไงคือเราไม่เราอ่ะไม่รู้นะเราไม่รู้ว่ามันอ่าเขาเรียกมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั่นเองนะคือเราไม่สามารถที่จะ vet นะ vet คือการรู้ vet inte exakt คือไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั่นเองนะมันก็คือไม่มีtidpunkt นะก็คือไม่มีเวลาระบุชัดเจนนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ futurum นะเพื่อนกับ futurum ก็คือเรื่องของอ่า อนาคตนะเรื่องของอนาคตนั่นเองนะเพื่อนขาอนาคตก็คือเราสามารถที่จะใช้ใช้ได้อ่าเขาเรียกอะไรใช้สามแบบหรือว่าสี่แบบนะก็คือมี present บวกกับเวลาระบุชัดเจนก็คือ jag ska jag åker till Stockholm imorgon ก็คือไม่มีเวลาระบุชัดเจนคือพรุ่งนี้อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตแน่นอนเนาะก็คือเราจะใช้ present บวกกับเวลาในอนาคตได้นะ แล้วก็ ska บวกกับ infinitive นะ Jag ska börja en kurs i engelska ก็คือฉันเนี่ยจะเริ่มนะจะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษนะก็คือจะเริ่มก็คือจะนะอันนี้คือถ้าเป็น ska บวก infinitive คือจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมี plan ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะทำเนาะ และก็อีกอันนึงก็คือ kommer att บวกกับ infinitive นะก็คือ Per kommer att bli frisk inom en månad ก็คือ Per เนี่ยคืออาจจะนะ คือจะคือจะเหมือนกันนะจะอ่าเขาเรียกอะไรร่างกายแข็งแรงในหนึ่งเดือนนะแต่ถ้าเป็น kommer att เนี่ยเราจะใช้ในบริบทที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นเองนะไม่ไม่ไม่แน่นอนนะเองไม่แน่นอนในเรื่องของอนาคตเราใช้ kommer att บวกกับ infinitive ค่ะเพื่อนๆขา และอีกอันอันหนึ่งก็คือ tänker att ด้วยนะในคิดว่าไม่มีเนาะนี่ ไม่มีเนาะอีกอันก็คือ tänker att เออ tänker บวกกับอ่า infinitive ด้วยนะก็คือเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเองเพื่อนขานะ นี่นะครับเพื่อนขา Presenssystemet ก็มีอ่ะ present อ่า perfect แล้วก็ futurum นั่นเองนะคือจะอยู่ใน systemet เดียวกันเพื่อนขานะครับในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.